สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณ มากันที่ธาตุลมค่ะธาตุลมได้แก่เมถุนตุลกุมนะคะ ขึ้น คลิปไปของราศีทุกคลิปแล้วนะคะ ไปหาดูในวิดีโอนะจ้าหนูจ๋าแล้วก็มาถึงของ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหานี้แล้วนะจ๊ะ มากันที่ธาตุเมื่อกี้ทำธาตุดินไปแล้วพฤษภกันมังกร อันนี้ธาตุ ธาตุลม อ่าขอโทษค่ะเมื่อกี้ธาตุดินพฤษภกันมังกรถูกแล้ว อันนี้ของธาตุลมเมถุนตุลกุม เรามาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณในเดือนสิงหา สิบหกถึงสามสิบเอ็ด สิงหาค่ะ มาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไร วันที่วางไว้ใต้คลิปแล้วค่ะ คุณไปเช็คเอาว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ ราศีอะไรอยู่ในธาตุของอะไรนะจ๊ะ โอเคไหมใต้คลิปนี้ค่ะ อ่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตกวันที่ไม่เหมือนของไทย แต่ถ้าคุณดูแล้ว คุณดูไทยตรงก็ดูไทยไป ถ้าดู ต่างประเทศของตะวันตกตรงก็ดูของต่าง ตะวันตกไป ถ้าคุณดูตรงไหนตรงก็ดูไป <laughs> อะไรวะอาจารย์ <laughs> เออตามนั้นแหละนะคะ เป็นการดูดวงทั่วไปอย่างที่บอก อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับชีวิตใครเลยก็ได้หน้าไพ่นี้นะคะ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณค่ะ เป็น general reading นะจ๊ะ มา สวัสดีชาวส่อง สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีสมาชิกท่านใหม่ๆที่กดติดตามรับชมรับฟังช่องนี้ด้วยนะคะ Welcome Welcome ค่ะ ยินดีต้อนรับพวกคุณทุกคน ช่องนี้เป็นช่องแห่ง strong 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 ให้เข้มแข็งลุกขึ้นมาต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคอะไรก็ได้ ที่พวกคุณสามารถเดินเข้าไปได้นะคะ โอเคไหมมา ลมจ้ะนั่งนิ่งๆเฉยๆเลยเหนื่อยกับอะไรจ๊ะไม่สนใจใยดีไม่อะไรทั้งนั้น มีความรู้สึกว่า กังวลใจอะไรเสียใจกับอะไรเสียใจในคำพูดของคุณหรือเสียใจกับความสัมพันธ์ที่เราทุ่มเทเราไม่ได้อะไรจ๊ะ ลมจ๋า คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรักตอนนี้เจอปัญหาและอุปสรรคในด้านของการงานการเงินซะหรือเปล่าจ๊ะเขาอยากสานสัมพันธ์ต่อเล็กน้อยเขาเจ็บกับอะไรสิบดาบ The World โอเค แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไรคะ แนวโน้มแนวโน้ม อาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงค่ะเปิดแล้วนะคะคอร์สคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตกนะคะยี่สิบสามสิงหานี้นะคะถ้าสนใจ add ไลน์มาค่ะด่วนๆปิดจะปิดรับแล้วค่ะนะคะโอเค โอเคค่ะ ไพ่ใบแรกของคุณหนึ่งใบ พลังงานหลัก Main Energy หลักของคุณหนึ่งใบ แล้วก็ในด้านของความรักอดีตปัจจุบันอนาคต ห้าใบ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณห้าใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีกห้าใบ ซึ่งไพ่นี้อาจจะตรงก็ได้หรือไม่ตรงก็ได้ อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ และถ้าคนที่มีความรักดีๆอยู่ อย่าเข้าประเด็นนี้เด็ดขาด เพราะประเด็นนี้คือของคนที่ความรักไม่ชัดเจน ความรักห่วยๆ หรือความรักสามเศร้าอะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้ารักคุณดีๆอยู่คุณก็จะไม่เจอเหตุการณ์เหล่านี้หรอกค่ะ โอเคไหม เพราะว่าดวงนี้เป็นดวง general reading คือดวงทั่วๆไป โอเคไหม เข้าใจตรงกันนะจ๊ะ โอเคนะ <laughs> ไม่ดุค่ะ ไม่ดุอาจารย์ไม่ดุโอเคไพ่ใบแรกค่ะ Four of Cups ค่ะ Four of Cups สถานการณ์ของคุณนะคะ คุณพลาดอะไรไปหรือเปล่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณพลาด เป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างอารมณ์ค่อนข้างจะมันขุ่นมัว จนไม่สิ่งไม่สนใจกับสิ่งรอบๆข้างเลย คุณคิดถึงเรื่องที่ผ่านมาตั้งแต่อดีต หมายถึงความกลัวจนไม่กล้าไขว่คว้าสิ่งใหม่ๆก็เป็นได้นั่งกอดอกไม่รับไม่รู้นั่งเฉยๆไม่อยากได้ใยดี อะไรทั้งนั้นคุณอาจจะพลาดโอกาสสำคัญที่ใครมาหยิบยื่น พลาดอะไรดีๆ เพราะคุณนั่งแบบว่าไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอ่ะตัวเองมีอะไรไม่รู้แหละแต่ไม่พอใจอยากได้ที่มันดีกว่านี้เออประมาณนั้นน่ะคือถ้วยไพ่ถ้วยแสดงถึงความไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมี ความรักที่น่าเบื่อหน่ายไอ้ที่ได้ก็ไม่ถูกใจไอ้ที่ถูกใจก็ไม่ได้ประมาณนั้นน่ะ <laughs> เซ็งเป็ดอ่ะเซ็งเป็ดอ่ะไพ่แบบเซ็งเป็ดอ่ะโอเคปะเออไพ่ห้าใบของคุณค่ะในด้านของความรักขึ้นสี่โอ้สี่ไม้เท้าค่ะหกอ่าคัชชา The Moon แล้วก็ห้าถ้วย Justice ว้าวไม่ดีเลยอ่ะไพ่ของไพ่ คือแบบ ไพ่ สี่ดาบก็เช่นกันอดีตที่ผ่านมาคุณบอกว่า มันมี มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณเหรอคะตั้งสติดีๆนะปัญหาในครั้งนี้ให้หยุดคิดให้หยุดคิดระวังถึงความเจ็บป่วยในด้านร่างกายเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆ นะคะสุขภาพแบบอาจจะไม่สบายถึงขนาดไปหาหมอก็ได้ระวังเรื่องอุบัติเหตุนะจ๊ะอุบัติเหตุควรระวังไว้การขับรถขับราเป็นการหยุดนิ่งพักผ่อนเป็นการหยุดชั่วคราวเป็นการหยุดสงบสงบจิตสงบใจเลี่ยงจากปัญหาที่ชวนปวดหัวทั้งหลาย รู้สึกเบื่อหน่ายปวดหัว อารมณ์รักพักไว้ก่อนดีกว่ามันไม่สมหวังก็พักพักมันไว้ก่อนเนาะ หกคทาค่ะเกิดอะไรขึ้นคุณอยากให้ความรักของคุณณตอนนี้มีความสำเร็จดีมีความสุขหรือมีการกลับมาของใครคนใดคนหนึ่งมีไหมมีใครมาทักทายคุณไหมมีใครมาสานสัมพันธ์กับคุณไหมเออประมาณนั้นถ้าการงานจะดีนะได้เลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งได้สร้างผลงานสู่ออกสาธารณชนนะจ๊ะการงานดีอะแต่ความรักไม่ดีเลย The Moon โดนแทงข้างหลังเหรอคะ ความกังวล The Moon คือไพ่ที่รู้สึกกังวล ถึงความรักที่มันไม่ปลอดภัย ความรักที่มันไม่มั่นคง หรือเรารักเขาแล้วเขาไม่รักเรา สภาวะไม่สมหวัง การถูกหลอกลวง การโกหก อะไรอย่างเงี้ย เป็นไพ่ที่ไม่ดีระวังเจอมิตรจอมปลอม เจอคนที่ข้างหน้าพูดจาดีดีแต่ลับหลังแทงเราข้างหลังน่ะ การหักหลัง การไม่ซื่อ ประมาณนั้น หรืออาจจะพบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้ว เหนื่อยไหม เสียใจ เสียดาย เสียความรู้สึก ไม่ได้รับความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้เลย คุณกำลังร้องหาความยุติธรรมให้กับตัวคุณเองอยู่ค่ะ คุณจะกลับมารักตัวคุณเอง หรือถ้าเขาไม่สนใจคุณ คุณก็จะกลับมาไม่สนใจเขาบ้าง ถ้าเขาไม่ใยดีคุณ คุณก็จะไม่ใยดีเขาบ้าง เขาให้คุณแค่ไหน คุณจะตอบแทนเท่านั้น ประมาณนั้น Justice การเท่าเทียม แล้วไงต่อ The Devil <laughs> อะไรวะ The Devil ค่ะ ไพ่แห่งปีศาจ ไพ่แห่งความรัก ความรุ่มหลง ไพ่แห่งกิเลสตัณหา บางครั้งคนที่น่ากลัวที่สุดคือใจเรานี่แหละค่ะ ใจที่มัน control ยาก ไปติดบ่วงติดห่วงกับความรู้สึกกับใครบางคน เป็นความรักที่มันไม่ดีเลย มันไม่ดีมากๆเลย มันเป็นความทุกข์ แต่ก็ลืมเขาไม่ลง ลืมเขาไม่ได้ เขายังวนเวียนเป็นเหมือนสัมภเวสี เป็นเหมือนเจ้ากรรมนายเวรเรา เจ้ากรรมนายเวรมีหลายรูปแบบ รูปแบบที่รู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี อันนี้คงจะมาในแบบที่รู้แหละ เพราะว่าเขามาสร้างกรรมให้กับเรา เป็นการผูกมัด เป็นการหลงไหล เป็นการเสพติด หรือเป็นการยึด เป็นรักสามเศร้า การคบชู้ การนอกใจ การรักที่โกหก การรัก ความรักที่มัวเมารุ่มหลง หรือเป็นความรักที่ผิดศีลธรรม ระวังไว้ ระวัง ถ้าบางคนยังไม่เจอ ระวังจะเจอ และถ้าบางคนเจออยู่แล้ว ระวังจะหนีออกมาจากความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ เพราะคุณสองคนยังมีอะไรลึกๆที่มันผูกมัดกันอยู่ ทำให้ขาดจากกันไม่ได้ มันอาจจะรวมไปถึงกรรมเก่าที่คุณเคยทำกับเขาไว้นะคะ เป็นคู่กันนะไพ่ใบนี้ แต่เป็นคู่กรรมค่ะ โอเคไหม เฮ้ย ขอดูอีกใบสิคะ กันยังเป็นความรัก on on off off รักรักเลิกเลิกวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในชีวิตกันและกัน จะตัดก็ไม่ตายขายก็ไม่ขาด นี่ไงกลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงมันเจ็บปวด คือจะพยายามที่จะหยุดคิด พยายามที่จะไปโฟกัสเรื่องอื่น แต่มันก็ทำไม่ได้ มันยาก โอเค คนที่คุณรักรู้สึกยังไงกับคุณคะ เจ็ดไม้เท้า สองไม้เท้า Page of Pentacles แล้วก็สิบดาบ The World ไพ่เป็น vice versa ได้ ไพ่สลับกันได้นะคะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาก็เขาก็มีปัญหาและอุปสรรคมากมายก่ายกอง และระยะทางอาจจะไม่มีผลในความรักความสัมพันธ์นี้ก็ได้ Page of Pentacles ความสัมพันธ์มันพัฒนาได้ไหม มันกระดิกกระดิกกระดิกทักกันทีก็หายไปเดือนสองเดือนก็กลับมาทักกันใหม่ มันสร้างความเจ็บปวด มันสร้างความวิตกกังวล มันสร้างความเจ็บช้ำให้เขานั้นนะ เขาบอกแบบนั้น The World เขาก็อยากจบกับความสัมพันธ์นี้เช่นกัน แต่เขาถือคุณไว้ในมืออ่ะ เช่นเดียวกับที่คุณรู้สึกกับเขานั่นแหละ เขาคิดยังไงกับคุณ เขารอคุณแหละ รอการมาเจอมาเจอ เขายังถือคุณไว้ค่ะ ในความสัมพันธ์ เขายังอยากมีคุณไว้ในชีวิต แต่เขาจะไม่ทำอะไรหรอก เขาจะนั่งนิ่งๆ อยู่บนบัลลังก์ไม่ดราม่า ไม่ขวนขวาย ไม่ take action นั่งรอ รอให้เธอติดต่อกลับมา รอให้เธอกลับมาหาฉัน รอ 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 มาเนี้ย คุณอาจจะคุยกับคนธาตุ <coughs> อ่า The Moon ราศีมีนค่ะ ราศีมีน ตุล แล้วก็ Devil ราศีมังกร อ่า พฤษภ น้ำกรกฎมีนพฤศจิก ลมเมถุนตุลกุม ความสัมพันธ์ในอนาคตจะเป็นเช่นไร The Sun ค่ะ The Sun The Hangman Page of Wands The Emperor สองดาบ คือเมื่อก่อนเนี่ยมันเคยเป็นความสุขนะ มันเคยเป็นความสุข เขาเรียกว่าความความรักใหม่ๆ เข้าใหม่ปามันเป็นความรู้สึกดีๆ ต่อการมีความสุข มีความรื่นเริงทีเดียว มีชีวิตที่ดีทีเดียว แต่หลังจากนั้นทุกข์ล้วนๆค่ะ ไม่น่าจะก้าวเข้าไปในความสัมพันธ์นี้ The Hangman มาบอกว่า มันรู้ว่าทำอะไรไม่ได้ มันรู้ว่าพัฒนาไม่ได้ มันรู้ว่า มันไม่สามารถจะไปเดินไปได้ มันมีแต่ความเจ็บ ต้องเจ็บแขวนตัวอยู่บนต้นไม้ที่แสนเจ็บปวดค่ะ จะทำอะไร take action ก็ไม่ได้ ทำอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากรอคอย รอคอย รอคอยสิ่งที่เจ็บช้ำน้ำใจประมาณนั้น คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วก็ได้ค่ะ Page of Wands มาบอกว่ามีคนสืบคนส่องคุณอยู่ หรือคุณไปตามสืบตามส่องเขาคะ The Emperor มาบอกว่าคนคนนี้เป็นหัวหน้างานเป็นเจ้าของกิจการก็ได้เป็นคนที่มีอำนาจวาสนา เป็นคนใหญ่คนโตทีเดียวลูกน้องบริวารเยอะแยะ ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก แล้วก็นั่งเฉยๆใส่คุณโดยที่เขาไม่เลือกตัดสินใจว่าจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ หรือคุณก็ไม่เลือกจะตัดสินใจ มีคนมาขอโอกาสอะไรจากคุณ คุณอาจจะคุยกับราศีกัน เขานิ่งใส่คุณเขาเฉยใส่คุณอะโอเคไหม แต่การเฉยของเขาเขาก็บอกว่าเขาทำแล้วนะ เขาทำหน่อยหนึ่งเขาก็คิดว่าเขาทำ คุณคิดยังไงกับเขาคะ คุณเออเขาสิ ขอโทษขอโทษ เอาไง คุณคิดยังไงกับเขาแล้วกันอะเดี๋ยวค่อยเขาคิดยังไง คุณบอกว่าฉันไม่อยากเป็นรักที่ถูกเลือก ฉันอยากจะปิด ฉันอยากจะหักอกหักใจและเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เพราะว่าฉันมีค่ามากพอกว่าที่จะเป็นเงามืดของใครค่ะ ฉันมีเสน่ห์ ฉันสวย ฉันดี ฉันเลิศ <laughs> ฉันก็หล่อเหมือนกัน ฉันอยากจะจบจากความสัมพันธ์นี้ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่อยากหลุดพ้นจากบ่วงจากห่วงกรรม คุณอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะ แต่คุณก็ไม่ได้ให้ความสนใจ คุณไปหมายใจหมายปองกับคนที่เขาก็ไม่สนใจคุณน่ะ คนที่คุณรักเขาไม่รักคุณน่ะ คนที่คุณคุณรักเขาก็ไม่รักคุณน่ะ เออประมาณนั้นแหละ คุณอยากจะจบกับมันแล้วค่ะ คุณไม่อยากเป็นเงามืดของใครนะคะ โอเคไหมอ่ะเขาเราคิดยังไงกับคุณ เขาทำอะไรลับหลังคุณค่ะ คนคนนี้ไม่ซื่อหรอกค่ะ คบไม่ได้ค่ะ <laughs> อาจารย์ตรงไปเปล่าวะเขามีครอบครัวแล้วค่ะ คนคนนี้แต่เขายังอยากไปกับคุณอยู่นะ คนคนนี้มีความดื้อเขาให้ได้แค่ความความรักที่มันไม่ใช่ความรัก เขาให้ได้ความสัมพันธ์ที่ที่ไปเรื่อยๆจ้ะไปเรื่อยๆ ไม่พัฒนาค่ะอาอาจจะคุยกันคบกันเจอกัน แต่ไม่มีอะไรให้สถานะไม่มีอะไรกับไม่มีเขาก็พยายามเดินจากคุณไปเหมือนกันนะเขาเครียดกับความสัมพันธ์นี้ แต่เขายังอยากได้คุณอยู่นะ ยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิต ยังอยากได้คุณยังอยากคุยกับคุณ ยังอยากส่องคุณอยากมองเห็นคุณ ประมาณนั้น มันอาจจะเป็นแค่เซ็กกิเลสตัณหาความต้องการเฉยๆก็ได้ มันไม่ได้เป็นความรัก เพราะความต้องการแบบนั้นมันเป็นแค่ความหลงไหลได้ปลื้มเป็นลักษณะของความหลงไหลหลงในเซ็กหลงในกิเลสตัณหา หลงในสิ่งที่ไม่ควรจะหลงประมาณนั้นแหละจ้ะ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าเลิกกันไปเบรกกันไปนิ่งกันไป มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหมคะ มีโอกาสกลับมาพัฒนาได้ไหม The Moon ค่ะพัฒนาไม่ได้หรอกระวังความลับนะ ระวังความลับที่คุณแอบคบแอบคุยกันโลกจะได้รับรู้นะจ๊ะระวังความไม่ปลอดภัย รักครั้งนี้ไม่มีความปลอดภัยค่ะ ไม่มีสถานะ จะมีการได้เจอได้เจอได้พบกันอาจารย์มองเห็นว่า จะมีการกลับมาของใครบางคน อาจจะมีถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจก็มีการกลับมาคุยกันพบกันเจอกัน แต่มันเป็นแค่ ความรุ่มหลง เจอกันเริ่มต้นกันใหม่ แต่เขาก็ไม่เลือกคุณหรอก คุณเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้ไปเป็นแบบไหนคะ เขาต้องการความสัมพันธ์นี้แบบไหน เขาไม่อยากเสียใจ เขาไม่อยากผูกยึดติด เขาอยากได้ความรักที่ เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่เขาไม่เลือกคุณหรอก เขาบอกเขาไม่เลือก เขาอยากได้ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องยุ่งกัน เป็นเป็นอะไรอะเป็นกิ๊ก เป็นแฟน เป็น one night stand เป็นคนที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมีสถานะ คบกันคุยกันแล้วมีความสุขแค่นั้นพออย่ามาเยอะกับฉันเยอะอะไรประมาณเนี้ยเขาชอบความเป็นโสดค่ะ เขาห่มหวงความเป็นโสดแล้วเขาก็ค่อนข้างนิ่งเฉย ความสัมพันธ์ของเขามีเยอะ เขาอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง หรือเขาเองเป็นคนที่ popular หน่อย เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ นิ่งๆ เป็นคนที่ค่อนข้างอ่านยากค่ะ เป็นคนที่อ่านยากเขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ มันเป็นได้แค่ความสุขแค่ชั่วครู่ชั่วยาม ชั่วครั้งชั่วคราว เขารู้ และเขาก็ไม่เลือกไงอืม อ่า คุณมีคนใหม่เข้ามาไหมจ้ารม คุณก็กลับไม่ได้ไปไม่ถึง คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่กับเช้าวันใหม่ กับแสงสว่างนำทาง คุณก็รักตัวเอง คุณบอกว่าคุณก็อยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึก คุณพยายามทุกครั้งนะ ในความพยายามของคุณอาจารย์เห็นในความพยายามที่คุณจะหลุดออกมา แต่มันมีบ่วงกรรมบ่วงเวรซึ่งกันและกันที่ยังไม่อาจจะหลุดพ้นออกมาได้ คุณเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวัน คุณเริ่มต้นใหม่ในทุกๆเช้า คุณเริ่มต้นใหม่ในทุกๆครั้งกับรักครั้งนี้ หมายถึงเริ่มต้นกับตัวคุณเองนะ คุณไม่ได้เริ่มต้นกับเขา คุณพยายามจะ move on ออกมาเพื่อใจแข็ง เพื่อพยายามหลุดพ้น เพื่อพยายามกลับมารักตัวเอง หาเหตุผลทุกชนิดเพื่อหลุดออกมาจากตรงนี้น่ะทำได้ไหมจ๊ะ ลมจ๋า อ่าเขาฝากบอกคุณห้าใบ เขาคิดถึงคุณนะ รักครั้งนี้อาจจะเป็นรักของแฟนเก่าเพื่อนเก่าเพื่อนสมัยประถมมัธยมมหาลัย เป็นเขาคิดถึงคุณอะเขาบอกเขาคิดถึง แต่เขาบอกโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เขาก็ไม่อยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ เขาบอกว่าเขาชัดเจนกับคุณแล้วค่ะ เขาก็คิดอยู่เหมือนกันว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถพัฒนาได้ แต่เขาก็ยังอยากเหนี่ยวรั้ง ยังอยากมีคุณอยู่ ยังอยากให้คุณอยู่ตรงนี้ ค่อนข้างเห็นแก่ตัวเหมือนกัน แต่เขาโฟกัสกับสิ่งรอบตัวเขามากกว่าคุณนะ หมายถึงงาน หมายถึงเงิน หมายถึงชีวิต หมายถึงครอบครัวเขา คุณเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตที่เป็น ที่เป็น ที่เป็นแค่เสี้ยว เสี้ยวในความรู้สึกของเขาเท่านั้นแหละค่ะ เขาบอกเขาชัดเจนกับคุณ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเงียบเก่ง เป็นค่อนข้างจะมีโลกส่วนตัวสูง บางทีคบกันคุยกันเนี่ย ถ้าคุณก้าวเขาไปโลกส่วนตัวเขา เขาจะกั้นทันทีเลย ค่อนข้างติดอะพวกติดอะเออ ประมาณนั้นแหละ อ่ะ คุณฝากบอกเขาห้าใบ ลม เมถุนตุลกุม ฉันก็มีอีโก้ ฉันก็มีความคิดเช่นเดียวกับเธอ ฉันก็มีความสุขได้ในตัวฉันเอง ฉันก็จะชาญฉลาดอยู่แบบนี้เช่นเดียวกัน ฉันก็จะ control ความสัมพันธ์นี้เช่นเดียวกัน ฉันก็จะอยู่ที่ของฉันเช่นเดียวกัน The Empress กับ Emperor คุณนิ่งฉันก็นิ่ง เขาเป็น Emperor คุณเป็น Empress เขาก็มีโปรไฟล์ดี แต่คุณก็เลิศหรูอลังการไม่เบาค่ะ เงินมีฐานะมีดูชื่อเสียงมี เกียรติยศมี คือไม่น้อยหน้ากว่าเขาน่ะ ถ้าเขาว่าเขาเมอ่ะ คุณไม่น้อยหน้า เพราะงั้นเขาค่อนข้างจะเกรงใจและยอมคุณอยู่นะคนคนนี้ แต่เขาไม่ทำอะไรเยอะหรอกค่ะ เขาทำนิดเดียว เขาขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊ก ชอบสั่งสั่งสั่งแต่ตัวเองไม่ทำค่ะ สั่งอย่างกับพ่อเลย คุณอาจจะคบกับคนที่เป็นพ่อม่ายก็ได้ พ่อม่ายก็ได้ คุณอาจจะเป็นหรือเขาอาจจะเป็นพ่อม่าย คนต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรม ขอไพ่แนะนำห้าใบ ความรักมันอยู่ตรงนี้ มันเป็นความรักจริง ๆ หรือเปล่า การหยุดนิ่ง การเบรก การวางแผนให้กับชีวิต กลับไปอยู่กับครอบครัวน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด อย่าให้โอกาส การให้โอกาสความรัก การให้โอกาส The Empress ให้โอกาสเขาก็เหมือนทำร้ายตัวคุณเอง ไพ่แนะนำว่า ความรัก Two of Cups มันเป็น love love อ่ะ คุณรักเขา ถามไหมว่าเขารักคุณหรือเปล่า กลับไปอยู่กับครอบครัวดีกว่าไหม กลับไปวางแผนการใช้ชีวิต กลับไปวางแผนทางการงาน การเงินดีกว่าไหม อย่าไปอยู่ กลับไปก็ไปอยู่ในเงามืด เงาลับๆ แอบแอบบังบังซ่อนซ่อนอยู่ดี มันมีความสุขจริงหรือ ถ้าไม่มีก็กลับมารักตัวเองดีกว่า ความรักนี่มีให้ครอบครัว ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้ลูกให้เต้า ให้ครอบครัว ให้สิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม รูปธรรมที่จับต้องได้ ไม่ใช่เพ้อฝันไปวันวันหนึ่งคือแบบนั้นเขาไม่เรียกความรัก มันแค่ลุ่มหลงอย่างที่บอกหลงในเซ็กกิเลสตัณหา หลงรูปร่างหน้าตาหลงว่าเขาหล่อหลงว่าเขาดี จริง ๆเขาดีหรือ จริง ๆเขาหล่อหรือ จริง ๆ รักเขาจริง ๆ หรือ คิดดีๆลม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ